เปิด ห้า ผลงานในความทรงจำ ตั้วศรัณยู วงษ์กระจ่าง ถือเป็นข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงกับการสูญเสียอดีตพระเอกและผู้กำกับมากฝีมือ อย่างตั้วศรัณยู วงษ์กระจ่างไปอย่างไม่มีวันกลับมานะคะ ในวัย ห้าสิบเก้า ปีด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัว ทิ้งไว้เพียงผลงานการแสดงที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆละครตลอดไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทางเราก็จะขอลิสต์ผลงานห้าเรื่องของพี่ตั้วศรัณยูค่ะ มาฝากให้ทบทวนความทรงจำกันนะคะ คุณเคยดูเรื่องอะไรและประทับใจบทบาทไหนของเขาคนนี้กันบ้างไปทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกนะคะ คุณหลวงอัครเทพวรากร จากทวิภพค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประกบคู่กับซีเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ได้รับรางวัลเมขลา ผู้แสดงนำชายดีเด่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องที่สอง คล้าวจากมนรักลูกทุ่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประกบคู่กับณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ค่ะ เรื่องที่สาม กิจจากด้วยแรงอธิษฐานปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประกบคู่กับสุวนันท์คงยิ่ง เรื่องที่สี่ เขมรินจากเขมรินอินทิราปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คู่กับแคทริยาอิงลิช เรื่องที่ห้า นายฮ้อยเคนจากนายฮ้อยทมิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประกบคู่กับน้ำฝนโกมลทิติ และนอกจาก ห้า เรื่องที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ ตั้วศรัณยูยังมีผลงานที่ตราตรึงในความทรงจำแฟนๆอีกมากมายค่ะ เช่น เรื่องวนิดาคู่กับหมิวลลิตาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภาพยนตร์เรื่องเรือนมยุราคู่กับนุสบาว วานิชอังกูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และบทบาทสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระเทียนราชาจากภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ เรื่องสุริโยไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เรียกได้ว่าพี่ตัวของเรานะคะมีผลงานในวงการบันเทิงมากมายเลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นผู้กำกับฝีมือดีอีกด้วยนะคะ และถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ